สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการจองหอในมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ แล้วก็จะบันทึกถ่ายบรรยากาศโดยรอบของมอด้วยในหออะไรอย่างนี้ค่ะ เราเริ่มออกเดินทางจากบ้านประมาณ เก้าโมงได้ ระหว่างเดินทางก็ได้แวะเติมน้ำมันซื้อน้ำซื้อข้าวกินก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อ แล้วก็การเดินทางในครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกเปิดโลกอยู่หน่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดระบาดนี่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลยค่ะ ยิ่งช่วงระบาดหนักก็แทบจะสิงอยู่ในบ้านเลยก็ว่าได้ แล้วก็ระยะการเดินทางจากกรุงเทพไปนครปฐมนะคะ เราใช้เวลาโดยประมาณ สอง ชั่วโมงได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วยในช่วงนั้นนะคะ ว่าจะติดหรือไม่ติดอันนี้ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะคะ นี่ก็แม่เราเองค่ะ มาด้วยกันกับน้า อันนี้เรามาถึงขั้นแรกแล้วก็ดูขั้นตอนการสมัคร แล้วก็ราคาหอที่เราจะพักนะคะ คุยกับเจ้าหน้าที่ด้วย เขาบอกว่าดูหอได้ค่ะ จองออนไลน์นะคะ เราก็รู้สึกแอบเฟลนิดนึง เพราะว่าเราอยากจะมาสมัครที่นี่เลย แต่ว่าก็เขาให้ไปออนไลน์อยู่ดีก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้มาดูห้องจริงๆค่ะ แล้วก็ระหว่างเดินไปก็ได้เจอตัวเงินตัวทองอยู่ตรงน้ำด้วย เป็นอะไรที่ไม่น่าประหลาดใจเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นในคลิปเพราะเราถ่ายไม่ทัน นี่ก็เป็นหอเพชรรัตน์ห้านะคะ พอได้ไปดูสถานที่จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนในรูปนะคะ รูปในเว็บมอนี่ดูแล้วค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยๆนะคะ เอาล่ะ เรามาดูห้องกันดีกว่า หอพักนี้เอ่อนอนด้วยกันได้แค่สามคนนะคะ แล้วก็มีแอร์ หน้าระเบียงก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ พอจะนอนกลิ้งได้บ้าง ห้องที่นอนก็ดูอบอุ่น ส่วนห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ดูใช้ได้ ตอนแรกก็เครียดอยู่เหมือนกันว่าห้องน้ำมันจะดูไม่ดี เพราะว่าในเว็บนั้นเขาไม่ได้ถ่ายห้องน้ำไว้ถ่ายแต่ห้องโถงอย่างเดียว ส่วนราคาหอพักก็ขึ้นให้ดูอันนี้นะคะ หรือสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บมอได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง การจองออนไลน์หอพักนะคะ วิธีก็ไม่ยากมากค่ะ ขั้นแรกก็เข้าไปที่เว็บมอก่อน แล้วก็เลื่อนมาอีกหน่อยก็จะเจอบล็อกสีเหลืองนะคะ แล้วก็คลิกไปค่ะ รูปแบบมันจะเป็นฟอร์มให้เรากรอกนะคะ เช็คดีๆก่อน แล้วก็ค่อยกดส่งนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรอาจจะต้องโทรไปหาเจ้าหน้าที่ แล้วก็อาจจะโชคร้ายเจอเจ้าหน้าที่วีนใส่ ถ้าไม่อยาก emotional damage ก็เช็คก่อนส่งนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีค่ะ